สวัสดีครับ วันนี้BigChornนะครับ จะ นำรถนะครับไปติดฟิล์มกรองแสงนะครับ เป็นร้านที่มีฝีมือนะครับ ติดแล้วเนี่ย ไม่มีฟองอากาศหรือว่าเม็ดขี้ฝุ่นนะครับ เอาละเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเราจะเลือกติดเป็นฟิล์มยี่ห้ออะไรนะครับ ก็คือรถที่จะไปติดนะครับก็คือโซน่า 1.5 ภาษาไทยนั่นเองนะครับ อยู่ผมนานมากแล้วนะครับตอนนี้ก็ เรียกว่า restore จนแทบจะทั้งระบบแล้วนะครับ แล้วก็ทุกอย่างก็เกือบจะสมบูรณ์ 100%ตอนนี้เหลือแค่ฟิล์มอย่างเดียวครับเห็นไหมครับ ฟิล์มจะออกซีดๆหน่อยนะฮะ ก็คือตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะประหลอดดีหรือว่าจะเป็นฟิล์มดำดีนะฮะตอนนี้ก็ เดี๋ยวไปให้ช่างแนะนำดีกว่าเนาะลองให้มาเทียบกับกระจก แล้วก็ ดูว่าฟิล์มตัวไหนใส่แล้วขึ้นกว่ากันนะครับ โหยางใหม่ตั้งศูนย์ใหม่ขับนิ่งมากจริงๆนะครับแหมกินเอียงซ้ายหน่อยนะครับพื้นถนนเอียงซ้ายนะครับ อารมณ์แบบป้ายแดงเลยนะครับสำหรับช่วงล่างคันนี้นะครับ นะฮะ ก็ตัวนี้นะครับเพิ่งจะใส่กล้องหน้าหลังนะครับรถยนต์นะฮะก็ใส่เป็นกล้องหลังเนี่ยไม่ได้เจาะนะครับ แต่ว่าเราจะยึดกันกับตรงหลังคานะครับ ด้านหลัง ที่อยู่ในตัวเก๋งนะครับ ส่วนกล้องเนี่ยผมใช้เป็นตัวท็อปนะครับ เป็นตัวที่ยึดกันกับกระจกนะครับ แล้วก็ใช้ touch screen ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ touch ครั้งนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็เป็นกล้องหน้าอย่างเดียวนะครับ จะได้เอาไว้ดูแบบสบายๆตา touch ซ้ายอีกทีก็จะเป็นกล้องหลังอย่างเดียวนะฮะตอนนี้ เห็นไหมครับกล้องหลังเดียวเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นกล้องหน้าและกล้องหลังอยู่ในเลนส์เดียวกัน กล้องหลังจะเล็กหน่อยนะครับ ก็ใช้ระบบ touch screen ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ แล้วก็ทนความร้อนด้วยนะครับ การต่อนั้นต่อซื้อตัวหัวจุดบุหรี่แยกมาเลยนะครับ แล้วก็ซ่อนเอาไว้ด้านหลังนะครับ นะฮะเพื่อตรงนี้เนี่ยเราจะได้เอาไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะครับ หรือว่าจะเอาไว้ทำอะไรก็ได้ นะครับโอเคครับ เอาละครับตอนนี้ก็ถึงที่ร้านฟิล์มแล้วนะครับร้าน JT ฟิล์มนะครับอยู่เพชรเกษม 81 นะครับร้านนี้ก็ มีชื่อนะครับฝีมือนี่ขนาดวันอาทิตย์นะครับเนี่ย แล้วก็มีคิวเราได้อยู่คิวที่ 4 นะครับ 1 2 มีกระบะคันหนึ่งครับแล้วเราก็เป็นคิวที่ 4 นะครับเดี๋ยวเรามา เลือกดูฟิล์มนะครับจริงเราก็เลือกไปแล้วนะครับ เลือกใช้ ช่างแจ้นะครับ แนะนำให้เป็นเทคนิคฟิล์มนะครับ เป็นแบบนี้นะครับประหลอดน้อย นะครับ ประหลอดน้อยนะครับ3บานหน้าเป็น 40 3บานหลังเป็น 60 นะครับ ก็กลางคืนก็มองเห็นชัดดีนะฮะ ก็คือจริงๆแล้วก็เกรด เสมอกันกับไฮคูเลยแต่ไฮคูได้แบรนด์นะฮะ นะครับส่วนลามิน่านี่ก็จะสูงไปหน่อยนะครับ ก็ผมว่าอันนี้กำลังดีแล้วฮะใช้ได้สัก4 ปี 5 ปีนู่นนะครับ ถ้าไม่จอดตากแดด นะครับ นี่ก็จะมีการเทียบนะครับเบอร์นะครับของฟิล์มครับ 3M 80 60นี่เทียบให้ดูก่อนที่จะ ติดจริงนะครับ เป็นการตัดสินใจ ได้เลยนะครับเพื่อลูกค้าจะได้ ไม่มาเสียใจทีหลังนะฮะอันนี้จะเป็นนี่ กัน UV 100% นะครับ ดำนอกสว่างในโอ้โหตรงนี้ทางเทพนะดู ราคาเทพ <laughs> โอเคมีนาโนคาร์บอนด้วย นะครับค่าใช้จ่ายก็อยู่ ที่ 2,000 นิดๆนะครับ ติดรอบคันนะครับแล้วก็งานดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโซโลนากันก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซโลนาตัวหนังสือไทยนะครับ ที่น้อยคันนะครับที่จะได้ขับบนท้องถนนนะครับส่วนมากก็จะจอดเก็บกันอย่างเดียวนะครับ แต่นะผมจะเห็นนะ นี่จอดเก็บกันหมดแล้วนะครับ เป็นไงครับตอนนี้ก็ restore หมดแล้วนะครับทั้งเครื่องยนต์นะครับแล้วก็พรมท้ายรถนะฮะเดี๋ยวให้ดูก่อนเมื่อกี้ก็ present กล้องไปแล้วนะ ไม่เปิดดีกว่านะครับเพราะว่ากุญแจให้พี่เข้าไปแล้วนะครับ เอาละครับนี่ก็ยางใหม่นะครับ Bridgestone ครับสีสันสวยงามเลยทีเดียวเอาละ เดี๋ยวตอนนี้ก็ประมาณ 11:45 นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมากันอีกรอบหนึ่ง นะครับในช่วงเวลา 3 โมงครับก็จะเสร็จ นะฮะอ่ะเอาละใครสนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 0859349910 นะครับสามารถเช็คราคาก่อนได้นะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามากันอีกรอบหนึ่งเนาะไป เอาละครับผมตอนนี้ก็ถึงเวลารับรถแล้วนะครับผมก็มารับรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูงานกันนะครับ แต่ว่าดูตอนนี้โอ้โหรถใสมากๆเลยนะครับดูสว่างขึ้นทันตานะครับกว่าตอนที่เราขับมานะฮะนี่นะครับโอ้โหสวยงามเลยนะฮะ รถดูสว่างขึ้นนะครับจากเดิมเนี่ยที่ฟิล์มจะเป็นออกม่วงๆหน่อยนะฮะ อันนี้รถก็จะดูใสขึ้นดู รถดูสว่างขึ้นนะครับ ตามจริงแล้วผมคิดในใจว่าจะทำเป็นฟิล์มดำนะครับแต่ว่ารถก็จะดูแบบ คือรถสีมันดูสว่างไงใช่ไหมฮะถ้าฟิล์มดูสว่างไปด้วยเนี่ยก็จะโอเคนะครับอันนี้เลือกใช้เป็น63บานหน้านะครับแล้วก็เอ้ยไม่ใช่43บานหน้าแล้วก็63บานหลังนะครับ เป็นไงครับรถดูสวยขึ้นไหมฮะ ช่วยขับสีรถนะครับให้ดูสว่างขึ้นไปด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผม BigChorn รถบ้านนะครับคงต้องขอลาไปก่อนนะฮะก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับ JT Film นะครับติดคันนี้บอกได้เลยครับ ติดแค่ 2,000 บาท นะครับถูกมากๆเลยนะครับอ้าวโอเคลาไปก่อนครับสวัสดีครับ